ทุกคนเบิ่งเบิ่งสิมาพามาเบิ่งต้นอันนี้จ้ะ นี่ไผรู้บ่ว่ามันคือต้นอิหยัง มันก็สูงคักสูงแน่แท้ เบิ่ง มันสิแบบ อันนี้อยู่ข้างบ้านเดะ เป็นพื้นที่เปล่าเนาะ อยู่ไอ้ข้างบ้านพื้นที่เปล่าแล้วต้นอันนี้มันขึ้น ปีที่แล้วมันเป็นต้นดอกธูปอะค่ะ เวลาไอ้ ไอ้หยังอะ ดอกธูปมันอั่นปลิวมานี่ โอ๊ย ใส่เสื้อใส่ผ้า อันนี้เขาก็เลยมาเกตมาอิหยังแล้ว ก็มีต้นอันนี้เกิดขึ้นมาใหม่แต่บ่รู้ว่าต้นอิหยัง แต่กี้มันก็น้อยน้อยดอก แต่ทุกมื้อนี้ฝนมันตกมันมีน้ำเนาะ ฝนมันตกแล้วมีน้ำมีอิหยัง อ่า ให้มันหดน้ำหดอิหยังให้มัน <laughs> สะลงมาก็ใหญ่สูงพู้นน่ะค่ะ สิฮอดหลังคาบ้านพอแรงอะ สูงก็สูงโพด เบิ่งสิพาปีนขึ้นไปเบิ่งพู้นน่ะ โอ้ย บ่แม่นน้อยน้อยเด้อค่ะ เบิ่ง คิดเบิ่งว่าจักอิหยังสิมันสิไต่มาแหน่พู้นมันสิเป็นดอกแล้ว นี่ นี่นี่นี่ดอกมันเนี่ย ต้นอิหยัง ผู้ใดรู้บอกแหน่ สิเฮ็ดจั่งใดกับมันดี เออ มันเริ่มสิเป็นดอกแล้วเนาะ เบิ่ง เวลาลมพัดมาแต่ละเทื่อพู้น โค้งเข้ากำแพง โค้งคำนับเสากำแพงคำมับอยู่ อ้าว มีต้นบักหุ่งนำบัดนี้ ว้าย มีต้นบักหุ่งนำสองต้น อุ๊ย บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งจักเทื่อเด้อค่ะ มันคือสิมีต้นบักหุ่ง <laughs> สงสัยตอนกินบักหุ่ง เอาในเอาเปลือกมันโยนถิ้มไปข้างนอกมันก็เลยเกิด ป๊าด นี่ค่ะ นี่ อันนี้ต้นหนึ่ง อุ๊ย ใหญ่แล้วเนาะ นู่นนู่นนู่นอีกต้นหนึ่ง เออ มันก็ติดกำแพงดีเนาะ อยากให้มันสูงมันจั่งสิได้กิน <laughs> จั่งสิได้กินบักหุ่งเนาะ อยากให้ต้นบักหุ่งสูงเดะบัดนี้ แต่ว่าต้นหญ้าอันนี้บ่ต้องสูงดอกเนาะ จักมันต้นอิหยังสิจัดการมันจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด เจ้าของที่เพิ่นก็บ่มาไถมาเกตมาซำ อั่น เฮ็ดอิหยังจักเทื่อเนาะ เออ นี่ดีใจแรงเห็นต้นบักหุ่ง แต่จักสิได้กินบ่บุ <laughs> เออ โอเค ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อค่ะว่าอันนี้มันคือต้นอิหยัง สิเฮ็ดจั่งใด สิลง ไปก็ย้านเนาะ ย้านงูย้านอิหยัง โอ้ย โอเคค่ะ มีประมาณนี้ล่ะ สงสัยซื่อว่ามันคือต้นอิหยัง แต่กี้มันก็คิดบ่ว่า บ่ได้คิดว่ามันสิต้นสูงขนาดนี้ ตอนนี้พู้นมันสิถึงหลังคาบ้านแล้ว จักสิมี อั่น สัตว์นานาชาติเข้ามาเยี่ยมชมบ้านแหน่ก็บ่จัก <laughs> โอเค ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย